จ้ะมามามาแซ่บๆเนื้อมันเนาะเนื้อปลาค่อไหมเข้มข้นน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละแต่ว่าตำใส่ถั่วตัดซื่อๆพี่น้องจ้ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนมาพ้อกับสาวต่ายคือเก่าพี่น้องจ้าวันนี้สาวต่ายพาพี่พาน้องเฮามากินของแซ่บอีสานบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องจ้ามีส้มตำปูปลาร้าแล้วก็น้ำจิ้มถั่วตัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่ถั่วตัดอันนี้แซ่บแซ่บเป็นพันขนมจีนเนาะแล้วก็ไอ้ปลาค่อปลาค่อเผาปลาค่อเผาเกลือพันขนมจีนปลาค่อตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องอันตัวละกิโลนึงเด้อนี่โอ้ยมังสะอ่อนเนาะเผาเกลือมาพี่น้องจ้าข้าวเหนียวคือเก่ากินข้าวเหนียวแน่กินอันขนมจีนแน่เนาะสิข้าวเหนียวห้องทองก่อนย่านแสบท้องอืมตำปูปลาร้าพี่น้องจ้ะมามามาแซ่บๆอืมแซ่บเผ็ดเผ็ดบ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าอืมมาหวานทำไมพันพี่น้องสะระแหน่ขนมจีนอะคออืมเนื้อมันพี่น้องเนื้อปลาค่อไหมน้ำจิ้มถั่วตัดเข้มข้นน้ำจิ้มซีฟู้ดแหละแต่ว่าตำใส่ถั่วตัดซื่อๆพี่น้องจ้ะอืมแซ่บแท้ปลาหวานหวานสะระแหน่งามงามสวนหน้าบ้านพี่น้องฝนตกใส่มัน พันขนมจีน ให้ตำบักหุ่งมาเนี่ย อืม ที่มีตั้งแต่เว้าได้เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เว้าบ่เซาจักเทื่อ ย้านแต่ ย้านแต่ลูกเว้าบ่ได้ แต่พอเว้าได้นี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่จนได้ยกมือขอร้อง ขอร้องหยุดเถอะ ที่รัก <laughs> คลิปนี้ แซ่บคักพี่น้อง กินข้าวนำน้อง นี่เนาะขามัน จะมีกระดูก จะมีกลางมันกระดูก <laughs> จะมีกลางติดแน่ เนื้อสันหลังมันสองอัน บ่มีกลางเนาะนี่สิมีกลางมีกลางมันพี่น้อง พัน โอ้ยแซ่บคักพันอีกก่อน น้ำจิ้ม เข้ากันเด้อกับน้ำจิ้ม แบบว่าคือที่สุดเลยพี่น้อง แซ่บ มีความมีกลางเลยว่า กลางมันใหญ่ อืม ขันลงคอนี่โอ้ย อยู่ยากเลย อืม เนื้อปลาเบิดสิเบิดแล้วพี่น้อง ก็สิหนักนำหัวมันน่ะ <laughs> หัวน้อยใหญ่หัวปลาแหม หัวมันมันครึ่งโลพุ่นบ่ เนื้อก็หลายอยู่ อืม มันจะใส่นอกบัดนี้ เบิดนะพี่น้อง เข้าหน้าหนาวจะบ่ค่อยมีแมงวันจ้ะพี่น้องจ๋าอืม อืม ก้าง ใส่ปลาค่อเนาะ อืม ใส่ใส่ปลาค่อ อืม ขม อืม ขมขี้ปลามันบ่คือขมอั่น บีงัวเด้อพี่น้องเด้อ ขมคนละแนวเลยอะ <chuckles> อู้ หัวมัน อืม แก้มมันจ้ะพี่น้อง มันมัน เบิด เนาะ อืม พัน อืม เขาพากันใช้ลิปสติกอิหยังน้อ อั่น คือแดงดีแท้เนาะพี่น้อง อือ กล้ามมัน อืม อีปูเค็มเค็ม ตำเอากลิ่นมันซื่อดอก ซื้อมาลางเทื่อก็บ่เค็มเดะพี่น้อง รุ่นนี้เค็ม บ่ไหว คันดูดกินเบิดสองตัวนี้ไตพังคักคัก ปลาเบิดแล้วพี่น้อง ปลาเบิดก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งเหลืออยู่ เอาไว้เล็มอีกจักหน่อยหนึ่ง อืม น้ำมันนัว ไอ้ซีฟู้ดก็นัวโพดนัวโพ ถั่วตัด สมัยเป็นเด็กน้อย ซื้อมากินกับข้าว ยายซื้อมากินกับข้าว แซ่บเป็นตาห่าเนาะ ไปแล้วพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวต่าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ ผู้ใดบ่ทันกดติดตามสั่นกระดิ่งพร้อมจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า